ก็เลยโดนจัดการไปนะฮะในเกมนี้ครับโค้ชธงแย่เลยครับโดนแฟนๆวิจารณ์ยับเลยนะฮะหลังเกมนี่แฟนๆก็เซ็งนะฮะเพราะว่าเกมนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับแฟนๆก็งงนะครับบางคนในลีกก็ได้ลงบ้างไม่ลงบ้างก็มีชื่อนะอย่างสุเมธีโคกโพนะครับในด่านของการท่าเรือหรือว่าปุรเชษฐ์ทอดสนิท สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมามากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่เบื้องหลังเกม AFC Champions League นัดที่2กันหน่อยนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะฮะก็ BG ปทุมนะครับจะบอกว่าทำแฟนๆเซ็งได้ไหมฮะเพราะว่าเปิดบ้านแพ้ให้กับยะโฮดารุนทักซิมไปคาบ้านเลยนะครับ2-4นั่นเองนะครับทำให้2นัดแพ้หมดเลยนะครับโอกาสเข้ารอบนี้ต้องบอกเลยว่ายากมากๆนะครับสำหรับ BG นั่นเองนะฮะเกมนี้ใครได้ดูบ้างครับคุณผู้ชมครับคนดูในไลฟ์ในช่อง BG เนี่ยโหแสนอัพเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเกมนี้ฟอร์มหลุดจริงๆนะครับสำหรับเจ้าถิ่นเนี่ยนะฮะเจอทีเด็ดของยะโฮเข้าไปนะครับต้องบอกเลยว่าพวกเขามาดีมากๆนะครับโดยยะโฮเนี่ยพวกเขามีทั้งจังหวะที่ฉาบฉวยนะครับรวดเร็วนะครับแล้วก็สปีดบอลดีด้วยนะครับแล้วก็จบคมนี่คือสิ่งที่พวกเขาเหนือกว่าในเกมนี้นะครับแต่ BG เนี่ยมีปัญหาเยอะเลยนะครับเรื่องของการจัดทัพด้วยนะครับเรื่องของตัวเจ็บด้วยนะครับแถมแผนแท็กติกที่ใช้ในไทยลีกก็มันมาใช้ในบอลถ้วยเอเชียไม่ได้เลยนะครับก็เลยโดนจัดการไปนะฮะในเกมนี้ครับโค้ชธงแย่เลยครับโดนแฟนๆวิจารณ์ยับเลยนะฮะหลังเกมนี่แฟนๆก็เซ็งนะฮะเพราะว่าเกมนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมแวะๆไปอ่านในพวกเพจฟุตบอลไทยนะครับที่เขาทำบอลอาเซียนอย่างเพจมิสเตอร์ลูกหนัง AEC เนี่ยเขาก็ลงโพสต์วิจารณ์นะครับด่าเกลียนฟุตบอลไทยบ้านเรานะครับที่ไปดูถูกลีกมาเลแล้วก็ทีมยะโฮนะครับก่อนเกมนะฮะก็ประมาณว่าไม่เคารพคู่แข่งนะครับหาว่าเป็นลีกบอทบ้างเก่งอยู่ทีมเดียวบ้างอะไรอย่างนี้ครับปรากฏว่าเกมนี้พวกเขามากดทีม BG นี่ทำให้แฟนๆพวกนี้หงายท้องตึงเลยนะครับโดยในเนื้อหาของโพสต์เนี่ยเขาก็รู้ลึกจริงๆนะเพราะว่าเขามีข้อมูลว่าตอนนี้ฝั่งลีกมาเลเนี่ยกำลังเดินหน้าพัฒนาลีกเยาวชนนะครับแล้วก็หลายๆสโมสรก็จริงจังมากด้วยนะครับเขาบอกว่า passion ของผู้บริหารยะโฮเนี่ยอินจัดเลยนะครับที่มาถึงจุดนี้ได้แล้วก็ล้มทีมสโมสรไทยได้นี่ไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะครับใครจะว่าต่างชาติแบกด้วยนี่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะครับแต่มาด้วยเพราะการทำงานหนักนั่นเองนะครับอันนี้ทางเพจเขาก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับทำให้หลายๆทีมเนี่ยเริ่มเอายะโฮเป็นแบบอย่างแล้วนะครับในลีกมาเลเนี่ยผมได้อ่านไปอ่านมาก็น่าสนใจนะบ้านเราเองก็ยังทะเลาะกันอยู่เลยนะครับในเรื่องของบอลเยาวชนไม่ค่อยมีจัดเลยนะฮะแถมหลายๆสโมสรก็ไม่ค่อยมีงบทำทีมตรงนี้อีกนะครับก็เป็นว่าผลการแข่งขันนัดนี้เนี่ยในการที่ BG แพ้กับยะโฮก็ถือว่าตบหน้าบรรดาแฟนบอลบ้านเรานะครับที่ชอบดูถูกเหยียดหยามเพื่อนบ้านของเราแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้พวกเขาพัฒนารุดหน้าเราไปพอสมควรเลยนะครับหนีแต่เรานะฮะตอนนี้ที่ต้องบอกว่ากินบุญเก่าของแท้เลยนะครับงานนี้ทำให้ตาสว่างกันไปเลยนั่นเองนะครับในการที่ BG แพ้คาบ้านในเที่ยวนี้นะฮะซึ่งก็ BG เสียหายหนักเลยนะครับในเกมนี้ที่แพ้กับยะโฮนะครับทั้งที่ต้องการ3คะแนนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า2เกมหน้านี่เจอฟอนตาเล่ทั้งเย่าแล้วก็เยือนดูแล้วรอดยากนะครับคุณผู้ชม งานนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าอาจจะตกรอบเร็วเลยนะครับสำหรับ BG นะครับก็รอลุ้นดูแล้วกันนะครับใน2เกมต่อจากนี้ที่จะต้องเขาเรียกว่าอภิมหาพลิกเลยนะครับที่ต้องล้มฟรอนตาเล่ให้ได้วิทยาลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้นั่นเองนะฮะก็แฟนๆ BG ก็รอเชียร์กันต่อนะครับสำหรับในถ้วยเอเชียนั่นเองนะครับอ่ะจบจาก BG ไปที่ช้างศึกชุดใหญ่กันหน่อยนะครับก็มีการประกาศรายชื่อ 23 แข้งไปทัวร์ยุโรปในศึก FIFA Day ที่จะไปเล่นในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับก็ตามคาดนะครับเป็นชุดที่ไม่เต็มเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีแกนหลักถูกเรียกมาในชุดนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งก็มีทั้งเสียงวิจารณ์นะครับแล้วก็มีทั้งบอกว่าก็โอเคแหละนะครับได้ลองตัวใหม่ๆปะปนกันไปแล้วก็หาประสบการณ์ด้วยในตัวนะครับก็ทำไงได้ครับทีม big name ไม่ได้ส่งตัวผู้เล่นมาก็ต้องแก้ปัญหากันไปแบบนี้นั่นแหละ แฟนๆก็งงนะครับบางคนในลีกก็ได้ลงบ้างไม่ลงบ้างก็มีชื่อนะอย่างสุเมธีโคกโพนะครับในด่านของการท่าเรือหรือว่าปูรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับที่กับสโมสรนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะครับแต่ว่าน้องเองเนี่ยไปทำผลงานในชุดเล็กมาดีนั่นเองก็ถูกเรียกมาใช้บริการในชุดใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าได้เรื่องของความกระหายแหละนะครับแล้วก็เผื่อไว้ใช้งานในคัดบอลโลกด้วยนะครับตามที่มาโน่ได้ให้สัมภาษณ์นั่นเองนะฮะนักเตะที่หายไปจากทีมชาตินานๆก็ถูกเรียกมาในเที่ยวนี้เหมือนกันนะครับอย่างอดิศรพรหมรักรวมไปถึงทิสตองโดด้วยนะครับก็กลับมามีชื่อนะครับส่วนเจ้ามิกยศกรบูรพานะครับที่ฟอร์มโดดเด่นในชุดเล็กก็ถูกเรียกมานะครับตามคาดเช่นเดียวกับอาทิตย์เบิกนะครับฟอร์มดีกับนครปฐมก็มีชื่อในชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเปิดโอกาสให้หน้าใหม่ๆได้มาติดทีมนั่นเองนะครับแต่ปัญหาของชุดนี้เนี่ยก็คืออาจจะซ้อมน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันในวันที่ 9 ตุลาคมและในช่วงค่ำวันนั้นเนี่ยก็จะบินไปจอร์เจียเลยนะครับก็เท่ากับว่าได้ไปซ้อมกันจริงๆก็น่าจะที่จอร์เจียเลยนะครับเต็มที่ก็น่าจะ2มื้อมั้งประมาณนี้นะครับก่อนเตะนะฮะไม่รู้ว่าจะเล่นเข้ากันหรือเปล่านะครับงานนี้ก็รอติดตามดูผลงานละกันนะครับสำหรับโปรแกรมก็ 12 ตุลาคมเจอกับจอร์เจียนะครับแล้วก็จะยกพลไปเยือนเอสโตเนียต่อเนื่องในวันที่ 17 ตุลาคมก็รอดูผลงานสำหรับช้างศึกชุดเฉพาะกิจชุดนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันนะครับก็ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้เช่นเดิมนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลงทะเบียนได้ที่ QR Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ